คุณหนูครับ ลูเซียสคนนี้จะดูแลปกป้องคุณหนูเองนะครับ
แต่ว่าฉันอยู่ข้างในเนี้ยมันนานหลายพันปีแล้วนะมันน่าเบื่อ
โอ้โหแค่ 1,000 กับอีก8 ปีเองนะครับคุณหนู
เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยอะลูเซียสข้างนอกเป็นยังไงบ้างเนี่ยฉันอยากออกไปมากแล้วนะ
ไม่ได้หรอกครับตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันจะระคายเคืองผิวคุณหนูได้นะครับ
เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
คือว่านายท่านน่ะกำชับผมเอาไว้ก่อนที่จะถูกบังคับให้จำศีลนะครับว่าให้ดูแลคุณหนูอย่าให้ออกไปเผชิญโลกกว้างครับ
แต่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของท่านพี่ซีโร่นี่นา
อ๋อใช่ครับผนึกคำสาปที่ถูกบล็อกเอาไว้อะมันคลายแล้วครับ สงสัยว่าท่านจะออกมาในวันนี้แหละครับคุณหนู
ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปวันนี้วันหนึ่งได้ไหมอะ
ยังไม่ได้หรอกครับเกิดนายท่านออกมาแล้วก็ไม่เห็นคุณหนูก็ผมคงไม่มีชีวิตรอดแน่แท้เลยครับ
โถ่เอ้ยลูเซียส
วันนี้เรียกกันมาเนี่ยเพราะว่านายท่านจะหลุดออกมาจากโรงแล้วใช่ไหม ฉันว่าถ้านายท่านออกมาเนี่ยคงจะดีใจนะเนี่ย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ตอนนี้พวกเราเหลือกันอยู่แค่3ตัวเองทำยังไงดีอะ
พวกเราเหลือน้อยเต็มที ต้องให้ ท่านเข้ามาจัดการแล้ว
เผ่ามนุษย์เองก็พัฒนาไปเยอะมากมายแล้วฉันทำอะไรไม่ถูกเลยเนี่ย
นายท่านมาแล้วพวกเรา นายท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ
ยินดีต้อนรับกลับนะครับ พวกนายเนี่ย ทำให้ที่อยู่ของฉันแปลกหูแปลกตาไปดีชะมัดเลยนะ เอาเถอะ มันก็ไม่ถือว่าเลวร้ายหรอก เสียงดังดีแท้ ทำไมมีไฟเยอะไปหมด ฉันไม่ค่อยชอบไฟพวกนี้เลย ว่าแต่ว่า แล้วยูมิจัง น้องสาวของฉันเป็นยังไงมั่งนะ สีแดงนี่ เห็นแล้วก็อยากที่จะดื่มเลือดมนุษย์แท้ๆว่าแต่ว่า 1,000 กับอีก8 ปี อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะจังนะ เฮ้ย ฉันเอง กว่าจะหลุดออกจากผนึกมาได้ ก็แทบแย่เลย ฮะ เดี๋ยวนี้ มีการจ้างนักเรียนมัธยมปลายมาช่วยทำงานด้วยเหรอเนี่ย เอาไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะลูฟัส ครับผม คุณหนูอยู่ด้านในครับ แล้วเรื่องเลือดล่ะ นายหากินกันยังไง เพราะฉันสั่งห้ามออกไป ถ้าไม่กินนายคงตายกันไม่ใช่เหรอ คือว่า เลือด เราให้นักวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนช่วยทำการสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ ระหว่างนั้นเราก็ใช้เลือดสัตว์ แต่ว่าพอประทังชีวิตได้ครับท่าน อ่ะ มันเป็นอย่างนั้นหรอกเหรอ
ท่านพี่
ยูมิจัง
ข้าดีใจจังเลยค่ะ
ไม่ได้เจอกันต้องนานเลยนะ
แหม ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ
<laughs> เจ้าเองก็ยังน่ารักเหมือนเคยนะ เอ้า ตัวโตขึ้นกว่าเดิม
ท่านพี่คะ
ต้องเยอะแน่
ผ่านมาตั้ง
ว่ายังไงล่ะ
1,000 กับ 8 ปีข้าก็ต้องโตขึ้นสิ
<laughs> ไม่ได้ออกไปที่ไหนมาใช่ไหม
แหมท่านพี่นี่ละก็ ถ้าอย่างนั้นละก็ทักมาแบบนี้ข้าออกไปข้างนอกบ้างได้ไหมคะ
อย่าพึ่งเลยดีกว่า พี่เพิ่งจะปลดผนึกได้ ไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรที่มันสามารถทำร้ายพวกเราได้หรือเปล่า
มันไม่มีอะไรแล้วค่ะ ตอนนี้โลกมนุษย์สงบสุขมากแล้ว
เจ้าเองก็ไม่ได้ออกไป จะรู้ได้ยังไงว่าโลกมนุษย์สงบสุข
เขามีอินเทอร์เน็ตไงคะ
มีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคืออะไร
แหมท่านพี่นี่ละก็
เอาเป็นว่าข้าขอออกไปดูก่อนแล้วกันนะ อะไรเนี่ย
วิ่งข้ามถนนดีกว่า ลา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 กลางคืนเป็นของฉัน ไม่มีรถเลยสักคันเดียว <laughs> ชอบ
นั่นมันตัวอะไรกันน่ะ เฮ้ย
<laughs> ชอบจุงเบยอ้าว
เอา
โอ้โหล้อล่ะ
แม่สาวน้อย ฉันมีเรื่องอยากจะถามเจ้าหน่อยนะ
เรื่องอะไรเหรอคะพ่อรูปหล่อ
คือฉันจะไปตามหาคนที่ชื่อว่าคุณครูใหญ่
ครูใหญ่เหรอคะ อ๋อ ครูใหญ่เมืองนี้มีแค่คนเดียวนะคะ
เหรอ
ค่ะ
เห็นน้องข้าบอกว่าอยากเจอคุณครูใหญ่นะ
ครูใหญ่ อ๋อ เดี๋ยวจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้นะคะ ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอ๊ะ อะเดี๋ยวนะ
<laughs>
ทำไมตาแดงๆล่ะคะ
อ๋อ ฉันไม่ค่อยสบายน่ะ ลมมันแรง
อ๋อ เดี๋ยวไปหาหมอฝั่งนู้นได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้ฉันพาไปดีคะ
ขอกัดทีนึงแล้วกันนะ เฮ้ย เลือดมนุษย์ในรอบ 1,000 ปี หวานสดชื่น ไม่คิดเลยว่าเลือดมนุษย์จะยังไม่เคยเปลี่ยนรสชาติไปเลย ถ้าเราไม่ได้กินเลือดมนุษย์ ท่าทางจะแย่แน่ๆ นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ทำไมถึงมีเกวียนมาขับอยู่ตรงนี้ได้
ตัวอะไรนี่หลบไป ฉันจะรีบกลับบ้านหลบไป
เฮ้ย มีคนอยู่ในเกวียนด้วย
ออกไปได้แล้วน่ะเจ้าตัวประหลาดนี่แน่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขวางทางดีนะ
อยู่ดีๆ ก็ชนกันเฉยเลย
ไอ้
โอ้
นี่ขวางทางหลบลุงไม่รู้ไปซะ
หน่อยนะแก เจ้าลุงนี่ อยู่ไหนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย
ออกมานี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ย
บอกว่าให้ออกมา นี่แน่
อย่าทำผมครับอย่าทำผมครับผมไม่รู้ครับขอโทษครับผมไม่รู้อะไรเลยผมไปดีกว่า
นี่ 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 ฉันไม่สนใจหรอก
นี่มันตัวอะไรช่วยด้วย
อยู่ดีๆ ก็ขับเกวียนมาชนกันอย่างนี้
ช่วยด้วยครับช่วยลุงไม่รู้ด้วยครับใครก็ได้ช่วยด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณตำรวจคุณตำรว
นี่ ถ้าไม่หยุดแล้วก็ฉันจะจัดการนายเสร็จแล้วเอาไปเป็นอาหารซะ
จ คุณตำรวจช่วยผมด้ว
ตำรวจคืออะไรฉันไม่รู้จักหรอก
ย เฮ้ยมันบินได้พวกเราเฮ้ยใคร
นี่แน่ บอกว่าให้หยุดหยุดดิหยุดหยุดสิ
ใครจะมาหยุดใครจะมา เฮ้ย
วิ่งเร็วแท้
คุณตำรวจบ้านอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอช่วยผมด้วย
บอกว่าให้หยุดเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยนั่นไงนั่นไงถึงบ้านแล้วถึงบ้านตำรวจแล้วถึงแล้ว
นี่แน่ <laughs> โถเอ้ยนึกว่าจะแน่ เฮ้ยตัวหนักเหมือนกันแฮะเปลี่ยนเป็นแบกไปแล้วกัน มีคนมาเดี๋ยวเขาจะสงสัย
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
งั้นฉันคงต้องรีบบินกลับไปซะแล้วล่ะ
อะไรกระโดดได้กระโดดสูงใช่ไหมเลยหรือว่า เอะ ยุงหรือเปล่านะ
น้องยูมิจังจ๋า
เอ้า
พี่เอาอาหาร
พี่กลับมาแล้วเหรอ
มาให้น้องนะจ้า
เอาอะไรมานะ
นี่ไงพี่เจอลุงแก่ๆข้างๆพี่เลยจัดการซะแล้วเอามาให้น้องกินนะ
เอามาทำไมยูมิไม่กินของแบบนี้
เอาแต่ยูมิเป็นลูกครึ่งแวมไพร์นี่นา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนากันไปหมดแล้วยูมิไม่กินของแบบนี้น่ะ
โธ
ยูมิกินส่ปาเกตตี้
พี่อุตส่าห์ไปหาอาหารมาให้น้องไม่กินซะอย่างนั้น
พี่ก็หัดกินสปาเกตตี้พิซซ่ากับเขามั่งนะรู้หรือเปล่าข้าวผัดกะเพราก็อร่อยนะไข่ดาวนะอร่อยอร่อย
ว่าแต่ว่า เจ้านี่มันขับเกวียนชนพี่ด้วยล่ะ
เฮ้ย พี่นี่นอนหลับไปนานชะมัดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่ข้าวผัดกะเพราก็ไม่รู้จักสู้ยูมิจังก็ไม่ได้ใช่ไหมลูเซียส
คุณหนูครับ คือผัดกะเพราอ่ะแวมไพร์กินเข้าไปไม่ได้เพราะมันมีกระเทียมนะครับคุณหนู
เฮ้ยแต่ฉันน่ะเป็นลูกครึ่งฉันกินได้ทุกอย่างแหละ
แล้วคุณหนูไม่กินลุงนี่เหรอครับ
ไม่เอาอ่ะไม่อร่อยฉันไม่ชอบ
โถเอ้ยคุณหนู
น่าเบื่อชะมัดอยากกินอะไรเผ็ดๆที่เขาบอกว่าอะไรตำๆนะอ๋อส้มตำฉันว่าฉันออกไปหาอะไรกินแถวๆนี้หน่อยนะลูเซียส
ไม่ได้นะครับออกจากบริเวณนี้อันตรายนะครับคุณหนู
ไม่เอาหรอกนะอยู่นี่ไปก็แล้วกัน เฮ้ยลูเซียสชอบตามมาตลอดสงสัยฉันจะต้องแอบออกไปซะละ ไม่รู้จักฉันซะแล้ว <laughs> เรื่องแค่นี้ออกไปง่ายจะตาย เฮ้ยตลอดเวลา 1,800 ปีฉันออกไปตลอดแหละ
เฮ้ยต้องรีบกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว นั่นท่านพี่นี่นา ออกไปทำอะไรแถวนั้น ไหนบอกว่าจะนอนไง เอ๊ะหรือว่าจะออกไปหาอาหารอีก แต่เราก็บอกแล้วไงว่าเราไม่กินน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วดันลืมรถไว้ที่ไหนซะได้พี่ฝน
ตามไปดูหน่อยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนหายไปไหนแล้วนะ
เอ๊ะพูดจาแปลกๆใช่ไหมเลย
เฮ้ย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 อะไรมันเหมือนบินบินอยู่บนหัว
เฮ้ยเห็นฉันด้วยเหรอ
สงสัยจะเป็นยุงละมั้งเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถึงนาทีอ้าว
พูดจาแปลกๆแฮะ
นี่ไงขับรถมาจอดนี่แล้วโถเอ้ยงั้นกลับบ้านเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วง่วงนอนชะมัด เฮ้ยไปออกกำลังกายกลับมาก็ไม่รอกันซะได้ เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยโบ้เป็นยังไงบ้างโบ้ หิวไหมเอ่ย โบ้ เปิดประตูให้หน่อยดิล็อกทำไมเนี่ยโบ้
เดี๋ยวนะ ทำไมหน้าตาเหมือนท่านพี่ เหมือนมากเลย ชักเริ่มสงสัยแล้วสิ
อร่อยมากเลยนะเนี่ยวิ่งออกกำลังกายมาแล้วมากินสปาเกตตี้อย่างนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะโบ้นะ
นั่นมันท่านพี่ชัดๆนี่นา
บู
เอ๊ะ ทำไมอยู่กับหมาล่ะ ปกติจะไม่ชอบหมานี่นา มีอะไรแปลกๆแน่นอนเลยเนี่ย